นายพรานไปล่ามาแล้วครับวันนี้ หอยหยังวะ
หอยโข่ง
หอยโข่งใต้ครับ ไม่ใช่โข่งพัทลุงครับ
หอยโข่งนารอง
อันนี้หอยโข่งรือเสาะ หากินยาก
ต้มน้ำกะทิเลย ลวกก่อน
ลวกน้ำกะทิไปเลยครับ
มีแต่ตัวเล็ก ไม่ใหญ่เท่าไหร่
โอ้ย นี่ก็สุดยอดแล้ว หัวหนึ่งเด็กกินอิ่มพอดี
ให้มากินน้ำกะทิก่อนครับ
หวานๆ นัวๆ บ่ นี่คืออาหารนะครับ พื้นบ้านเรา แต่ไม่นั้นก็เลื่อนผ่าน ต้องมาโคม่านะครับ อะไรเขาเรียกว่า
ดราม่า
ดราม่า โอ้โห โอเค โอเค
โคม่านี่อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
เรา มันชอบแงะแงะแงะเพื่อนครับ พวกนี้ อยู่ไม่ได้ มือมันสั่น มันไม่ได้กด มันด่าแต่เพื่อนอย่างเดียวครับ มันไม่ดูตัวเองบ้าง นี่ อันนี้เราก็ วันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วครับ พรุ่งนี้ก็เข้า
วันสุดท้ายที่ไหนนะ
เอ้ย
วันหน้าอยู่
วันหน้ามีอยู่ครับ วันนี้ก็จบภารกิจครับ จบเพราะหอยนี่แหละครับ เสบียงเม็ดแล้ว เหลือแต่งัวเขียวตัวหนึ่งครับ <laughs> นี่งัวเขียว นี่ครับ
ตุ้ยจะเคลียร์ของ
เริ่มเคลียร์ของแล้วครับเรา
เผาขยะตรงนี้ได้ไหม
เอ้า นี่ครับ ของเรา
เอ้า
อยู่แบบบ้านๆ ครับ ไม่ต้องไปซีเรียสครับ
พริกสุกยัง
มีเป็นพันล้านร้อยล้านไม่ได้กินครับแบบนี้ นี่ ใครจะว่าจังใดกะซ่างนะ เกินหอดบ้านเนี่ย
คิดฮอดบ้านเด้
โอเคครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับ อย่าด่าข่อยเด้อ